ดูดวงชาวราศีเมษ พ้นวันที่สี่ธันวา นะครับผมธาตุแท้ออกมาหมดเลยนะครับในโชคชะตาใครบางคนแสดงธาตุแท้ออกมาหมดไปสิ้นนะครับผมทำแสดงทุกสิ่งทุกอย่างกลั่นแกล้งยื้อแย่งแก่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเห็นเราได้ดีไม่ได้ ในตำแหน่งดวงชะตาก็เลยหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพลีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศสองร้อยห้าสิบบาท นะครับผมทักไลน์มานะจ๊ะ ครับผมและพบเหรียญพระปางสะดุ้งมารบางคนเรียกเหรียญแก้กรรม ครับสองร้อยห้าสิบบาททักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าทักไลน์หาหมอซันนะจ๊ะ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้นะครับผมในเมื่อธาตุแท้ของใครบางคนออกมาหมดแล้ว นะครับดวงชะตานี้เปิดไพ่ก่อนเสี่ยงทายก่อนตามคำทำนาย นะครับผมตกตำแหน่งแม่ย่านางนะครับผมเส้นทางการเดินทางจะราบรื่น แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น สิ่งที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มยังตกตำแหน่งเปิดไพ่ขึ้นมาเสี่ยงทายตกตำแหน่งร่างทรง นับร่างทรงบ่งบอกถึงสื่อกลางกำลังจะเข้ามาสิ่งรอบตัวนะผมสิ่งที่บอกกล่าวเล่าสิบสิ่งที่คอยบอกกล่าวคนอื่นว่าคนคนนี้ นะผมแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา ใครบางคนที่เข้ามากลั่นแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนากับตัวท่านท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้น แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ทำให้ดวงชะตานี้เปิดรับทรัพย์โดยโชค แก้วแหวนเงินทองเพชรดีจินดาบังเกิดขึ้นกับตัวท่านโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ดวงชะตาของท่านยังเปิดไพ่ขึ้นมาตกตำแหน่งพญาครุฑแปลว่าช่วงชะตาแห่งอำนาจแห่งแล้วแห่งบริวารแห่งการช่วยเหลือ นะผมแห่งสิ่งเขาเรียกว่าแห่งการขับไล่สิ่งอัปมงคล นะพญาครุฑขับไล่สิ่งอัปมงคลให้หมดไปสิ้นดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาบังเกิดขึ้นกับตัวท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตานี้ตกตำแหน่งพระเสาร์นะผมพระเสาร์บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงการตัดสิน ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ชั่งน้ำหนักให้ดีคนไหนมาดีมาร้ายคนไหนกลั่นแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีทุกสิ่งทุกอย่างแสดงธาตุแท้ออกมาหมดแล้ว ท่านจะได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายนะผมในตำแหน่งในโชคชะตาเปิดขึ้นมาตกตำแหน่งผีกระสือโอ้โห พวกนี้เข้ามากัดกินยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีเห็นท่านนะเป็นตัวอะไรอยากจะได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนใครบางคนธาตุแท้มานั่นน่ะผีกระสือ เอ็งมันผีกระสือ นะผมนะครับกัดกินทุกสิ่งทุกอย่าง เอ็งมันผิดครูเอ็งมันทำสิ่งชั่วร้าย เอ็งมันทำสิ่งไม่ดีมันถึงกลายเป็นลักษณะแบบนี้ นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนา นะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะเปิด ดวงชะตาที่ขอทำนายว่าแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านจะเป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใคร ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาไปสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ นะพัสกันตกตำแหน่งในดวงชะตาบ่งบอกถึงเทพแห่งการต่อสู้ แปลว่าดวงชะตานี้พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้แข่งแย่งชิงดีกับใครบางคน นับศัตรูหมู่มารจะแพ้พ่ายมาลายหายไปสิ้นจะพังพินาศด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาของท่าน นะผมจัดหนักจัดเต็มนะครับผมนับโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษานะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker รับรับฟังดวงชะตาต่อกันยาวๆนะครับ สวัสดีครับ
ดวงชะตาชาวราศีเมษประจำเดือนนี้ เดือนนี้ชาวราศีเมษจะได้รับพลังงานที่เข้มแข็งและเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจราวกับมีแสงสว่างส่องนำทางให้ก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความกล้าหาญที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ อิทธิพลแห่งดวงดาวในช่วงนี้มาเสริมความเด็ดเดี่ยวและจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง หากช่วงที่ผ่านมาคุณรู้สึกเหมือนต้องชะลอตัวหรือรอคอยบางสิ่งบางอย่างเดือนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่จะเริ่มเคลื่อนไหวอย่างจริงจังและเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ที่คุณปรารถนา ด้านการงานและอาชีพการงาน เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาทองสำหรับชาวราศีเมษในเรื่องของความก้าวหน้าในอาชีพการงาน คุณจะพบว่าตัวเองมีพลังและความกระตือรือร้นในการทำงานมากกว่าปกติ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ค้างอยู่หรืองานใหม่ที่เพิ่งได้รับมอบหมายคุณจะสามารถจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะไหลเลื่อนราวกับสายน้ำที่ไม่มีสิ่งใดมาขวางกั้นทำให้งานที่ดูยากลำบากกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นเมื่ออยู่ในมือของคุณ สำหรับคนทำงานประจำโอกาสในการแสดงความสามารถและได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาจะมาถึงในช่วงกลางเดือนคุณอาจได้รับมอบหมายให้นำทีมหรือดูแลโปรเจกต์สำคัญซึ่งเป็นโอกาสดีในการพิสูจน์ศักยภาพของตัวเอง อย่างตัวอย่างเช่นหากคุณทำงานในแผนกการตลาดคุณอาจได้เสนอแนวคิดแคมเปญใหม่ที่แปลกใหม่และได้รับการอนุมัติให้ดำเนินการทันทีหรือหากคุณทำงานด้านขายคุณจะสามารถปิดดีลใหญ่ที่ติดต่อเจรจามานานได้สำเร็จ การสื่อสารของคุณในช่วงนี้จะมีน้ำหนักและน่าเชื่อถือทำให้ผู้คนรอบข้างรับฟังและเชื่อมั่นในตัวคุณ อย่างไรก็ตาม มีข้อควรระวังสำหรับชาวราศีเมษในช่วงต้นเดือน คุณอาจรู้สึกใจร้อนหรืออยากเห็นผลลัพธ์เร็วเกินไป ซึ่งอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่เร่งรีบเกินไป หรือการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน พยายามฝึกความอดทนแล้วรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน การทำงานเป็นทีมและยอมรับข้อเสนอแนะ จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้ราบรื่นยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นฟรีแลนซ์ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาดีในการขยายธุรกิจหรือหาลูกค้าใหม่ คุณจะได้รับการติดต่อจากลูกค้าที่มีศักยภาพ หรือพันธมิตรทางธุรกิจที่น่าสนใจ การตลาดออนไลน์ หรือการเข้าร่วมกิจกรรมเครือข่ายจะเป็นประโยชน์อย่างมาก ลองเปิดรับโอกาสใหม่ๆ และอย่ากลัวที่จะนำเสนอไอเดียที่แปลกใหม่หรือท้าทาย เพราะนี่คือช่วงเวลาที่ผู้คนพร้อมจะรับฟังและเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณนำเสนอ ด้านการเงินและทรัพย์สิน การเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดีและมั่นคง รายได้จะเพิ่มขึ้นตามความพยายามและผลงานที่คุณได้สร้างไว้ โดยเฉพาะในช่วงกลางถึงปลายเดือน คุณอาจได้รับเงินก้อนจากโบนัส ค่าคอมมิชชั่น หรือผลตอบแทนจากการลงทุนที่เคยทำไว้ บางคนอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการขึ้นเงินเดือน หรือได้รับโอกาสในการหารายได้เสริมที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตาม ในช่วงต้นเดือน คุณควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ด้วยพลังงานแห่งการกระตุ้นให้อยากได้อยากมี คุณอาจพบว่าตัวเองอยากซื้อของแพงๆ หรือใช้จ่ายเพื่อความบันเทิงมากกว่าปกติ อย่างตัวอย่างเช่น คุณอาจเห็นเสื้อผ้าหรือแกดเจิตรุ่นใหม่ที่ดึงดูดใจ หรือเพื่อนชวนไปเที่ยวในช่วงสุดสัปดาห์ที่ต้องใช้เงินพอสมควร ก่อนที่จะตัดสินใจจ่ายเงิน ควรถามตัวเองว่า สิ่งนี้จำเป็นจริงหรือเป็นเพียงแค่ความต้องการชั่วครู่ การวางแผนการเงินและจัดสรรงบประมาณให้ชัดเจน จะช่วยให้คุณผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างสบายใจ สำหรับเรื่องการลงทุน เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการศึกษาข้อมูลและวางแผนระยะยาว มากกว่าการลงทุนด้วยอารมณ์หรือตามกระแส โอกาสทางการเงินที่ดีจะปรากฏขึ้นในช่วงหลังวันที่ สิบห้า ของเดือน หากคุณมีเงินสำรองและต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หุ้นหรือธุรกิจใหม่ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญและศึกษารายละเอียดอย่างละเอียดก่อน อย่าเชื่อคำพูดหวานหรือโอกาสที่ดูดีเกินจริง จงใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการตัดสินใจ การเก็บออมในเดือนนี้จะง่ายขึ้นหากคุณตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ลองแบ่งเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายจำเป็นออกเป็นสัดส่วน เช่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเก็บออม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับลงทุน และที่เหลือสำหรับความบันเทิงและเงินฉุกเฉิน การมีวินัยทางการเงินในช่วงนี้จะเป็นรากฐานที่ดีสำหรับความมั่นคงในอนาคต นอกจากนี้หากคุณมีหนี้สินค้างอยู่ เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการเริ่มวางแผนชำระหนี้อย่างจริงจัง โดยเฉพาะหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูง ควรจัดลำดับความสำคัญและทยอยชำระให้หมดไป ด้านความรักและความสัมพันธ์ สำหรับชาวราศีเมษที่โสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ พลังงานแห่งเสน่ห์และความมั่นใจของคุณจะแผ่กระจายออกไป ทำให้ผู้คนรอบตัวสนใจและอยากเข้ามาทำความรู้จัก โอกาสในการพบรักอาจมาจากที่คุณคาดไม่ถึง อาจเป็นในงานสังสรรค์ของเพื่อนร่วมงาน กิจกรรมกลุ่ม ชั้นเรียนที่คุณเรียนเพิ่มเติม หรือแม้แต่ในร้านกาแฟที่คุณแวะเป็นประจำ ในช่วงกลางเดือน คุณอาจพบคนที่ดึงดูดใจและมีบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าพิเศษกว่าคนอื่นที่เคยพบ อาจเป็นการสนทนาที่ลงตัว รอยยิ้มที่อบอุ่น หรือความรู้สึกเข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดมาก อย่ากลัวที่จะก้าวเข้าไปหาและแสดงความสนใจ ความกล้าหาญตามธรรมชาติของคุณจะช่วยให้คุณเปิดประตูสู่ความสัมพันธ์ใหม่ได้ อย่างไรก็ตาม ควรระวังไม่ให้ใจร้อนหรือคาดหวังมากเกินไปตั้งแต่แรกพบ ให้เวลากับความสัมพันธ์ที่จะค่อยๆพัฒนาไปตามธรรมชาตินะครับ สำหรับคนโสดที่กำลังติดต่อกับใครสักคนอยู่ เดือนนี้ความสัมพันธ์อาจก้าวหน้าไปอีกขั้น ทั้งสองคนอาจตัดสินใจกำหนดสถานะความสัมพันธ์ให้ชัดเจนขึ้น หรือเริ่มใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น การสื่อสารที่ตรงไปตรงมาและจริงใจจะช่วยให้ทั้งสองคนเข้าใจกันมากขึ้น อย่ากลัวที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ เพราะความจริงใจจะได้รับการตอบรับในทางที่ดี สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะอบอุ่นและมีความเข้าใจกันมากขึ้น หากช่วงที่ผ่านมามีปัญหาหรือความเข้าใจผิดกันบ้าง เดือนนี้เป็นเวลาดีในการคุยกันและแก้ไขปัญหา คู่รักจะพบว่าตัวเองมีเวลาคุณภาพร่วมกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการออกเดทสุดโรแมนติก การไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกัน หรือแม้แต่การอยู่บ้านทำกิจกรรมง่ายๆร่วมกัน ทุกช่วงเวลาจะเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรู้สึกผูกพัน อย่างไรก็ตาม ในช่วงต้นเดือนอาจมีความเครียดเล็กน้อยจากเรื่องงานหรือความกดดันจากภายนอก ที่ส่งผลต่อความสัมพันธ์ คุณอาจรู้สึกหงุดหงิด หรือเอาอารมณ์จากที่อื่นมาใส่คู่รัก ควรระมัดระวังในการพูดจา และอย่าให้ความเครียดมาทำลายความสัมพันธ์ที่ดี การสื่อสารอย่างสงบ และบอกคู่รักว่าคุณกำลังเครียดจะช่วยให้อีกฝ่ายเข้าใจและให้กำลังใจคุณได้ นอกจากนี้การหาเวลาผ่อนคลายด้วยกัน จะช่วยลดความตึงเครียด และเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ในช่วงปลายเดือน คู่รักอาจมีโอกาสพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการเงิน การย้ายบ้านใหม่ หรือแม้แต่การเตรียมตัวสำหรับขั้นตอนสำคัญในชีวิต เช่น การแต่งงานหรือการมีลูก การคุยกันอย่างเปิดเผย และตั้งเป้าหมายร่วมกัน จะทำให้ความสัมพันธ์มีทิศทางที่ชัดเจนและมั่นคงยิ่งขึ้น อย่าลืมแสดงความรักและความเห็นคุณค่าในตัวคู่รักอยู่เสมอ เพราะคำพูดเล็กๆน้อยๆหรือการกระทำที่เปี่ยมความรัก จะทำให้ความสัมพันธ์สดใสและอบอุ่นตลอดไป โดยสรุปแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาดีสำหรับชาวราศีเมษในทุกด้านของชีวิต ความมั่นใจและพลังงานที่เข้มแข็ง จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมาย ทั้งในด้านการงาน การเงินและความรัก เพียงแค่อย่าลืมฝึกความอดทนและรับฟังคนรอบข้าง ความสำเร็จที่ยั่งยืนจะตามมาอย่างแน่นอน
ดวงชะตาราศีเมษประจำเดือนนี้ สำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้ ท้องฟ้าได้เปิดโอกาสใหม่ๆ มาให้อย่างน่าตื่นเต้น เสมือนกับว่าจักรวาลกำลังส่งสัญญาณบอกให้คุณก้าวออกจากเขตสบาย และเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่รอคอยอยู่ พลังงานแห่งการเริ่มต้นที่เป็นเอกลักษณ์ของราศีเมษจะถูกกระตุ้นอย่างเต็มที่ในช่วงเวลานี้ทำให้คุณรู้สึกกระตือรือร้น และพร้อมที่จะพิชิตเป้าหมายต่างๆ มากกว่าที่เคย ด้านการงาน ก้าวกระโดดที่รอคุณอยู่ เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเส้นทางอาชีพของคุณ ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำ คุณจะพบว่ามีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาหลายทาง อาจเป็นการเสนอให้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ที่ท้าทายความสามารถ หรือมีหัวหน้าคนใหม่ที่มองเห็นศักยภาพของคุณ และต้องการส่งเสริมให้ก้าวหน้า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำงานในแผนกการตลาด คุณอาจได้รับมอบหมาย ให้วางแผนแคมเปญใหม่ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และความกล้าตัดสินใจ ซึ่งเป็นจุดแข็งของชาวราศีเมษอยู่แล้ว สำหรับผู้ที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงาน เดือนนี้คือช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่ง คุณจะได้รับการตอบรับจากการสมัครงานที่ส่งไปก่อนหน้านี้ หรืออาจมีคนแนะนำตำแหน่งงานใหม่ที่น่าสนใจมาให้ แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องไม่รีบร้อนตัดสินใจ แม้ว่าธรรมชาติของราศีเมษจะชอบการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว แต่ในเดือนนี้คุณควรใช้เวลาพิจารณาข้อดีข้อเสียอย่างรอบคอบ เพราะทางเลือกที่คุณทำในตอนนี้จะส่งผลระยะยาวต่อเส้นทางอาชีพของคุณ หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำงานอิสระ เดือนนี้คุณจะรู้สึกถึงพลังอย่างการขยายตัว ลูกค้าใหม่ๆจะเข้ามาติดต่อมากขึ้น และโอกาสในการทำงานร่วมกับพันธมิตรทางธุรกิจที่น่าสนใจก็กำลังจะเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเปิดร้านกาแฟเล็กๆ คุณอาจได้รับข้อเสนอให้ขยายสาขา หรือมีผู้ประกอบการรายอื่นเข้ามาสนใจที่จะซื้อสินค้าของคุณไปขายต่อ อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังเรื่องการลงทุนที่มากเกินไป อย่าให้ความตื่นเต้นกับโอกาสใหม่ๆ ทำให้คุณลืมพิจารณาความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น ความท้าทายที่คุณอาจเผชิญในด้านการงานคือ ความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือคู่ค้า ชาวราศีเมษมักมีความเป็นผู้นำสูง และชอบทำตามความคิดของตัวเอง ซึ่งบางครั้งก็อาจทำให้คนอื่นรู้สึกว่า คุณไม่รับฟังความคิดเห็นของพวกเขา ในเดือนนี้พยายามฝึกฟังมากกว่าพูด และเปิดใจรับความคิดเห็นจากผู้อื่นมากขึ้น การทำงานเป็นทีมจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ดีกว่าการทำคนเดียว ด้านการเงิน ความมั่งคั่งที่มาพร้อมกับการบริหารจัดการ สถานะการเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดี โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกของเดือน คุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากหลายช่องทาง อาจเป็นโบนัสพิเศษจากงาน รายได้จากงานพิเศษที่คุณรับมาทำ หรือแม้กระทั่งเงินที่คนยืมไปแล้วคืนมาให้ ความรู้สึกของการมีเงินในมือมากขึ้นจะทำให้คุณอยากใช้จ่ายเพื่อตัวเอง และคนที่คุณรัก ซึ่งเป็นเรื่องปกติและไม่มีปัญหาหากทำอย่างพอประมาณ อย่างไรก็ตาม ในช่วงครึ่งหลังของเดือน คุณต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายแบบหุนหันพลันแล่น ชาวราศีเมษมักมีนิสัยชอบซื้อของที่ชอบตามอารมณ์ โดยไม่คิดว่าจำเป็นหรือไม่นั้น ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจเดินผ่านร้านขายเสื้อผ้าแล้วเห็นเสื้อตัวหนึ่งที่ดูสวยมาก ทั้งที่ในตู้เสื้อผ้าของคุณยังมีเสื้อที่คล้ายกันอยู่หลายตัว หรือคุณอาจตัดสินใจซื้อแกดเจ็ตใหม่ล่าสุด ทั้งที่ของเก่ายังใช้งานได้ดีอยู่ การใช้จ่ายแบบนี้ถ้าทำบ่อยๆ อาจทำให้การเงินของคุณไม่มั่นคงในระยะยาว คำแนะนำสำคัญคือ จงทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ชัดเจน แบ่งเงินออกเป็นส่วนๆ โดยส่วนหนึ่งสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น อีกส่วนหนึ่งสำหรับการออม และอีกส่วนหนึ่งสำหรับการใช้จ่ายตามใจชอบ การมีระเบียบแบบนี้จะช่วยให้คุณยังสามารถเพลิดเพลินกับการใช้จ่ายได้ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีเงินเหลือเก็บ สำหรับการลงทุน เดือนนี้ไม่เหมาะกับการเสี่ยงสูง คุณควรเลือกช่องทางการลงทุนที่มั่นคงและปลอดภัย เช่น เงินฝากประจำ หรือกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงต่ำ หลีกเลี่ยงการลงทุนในหุ้นที่มีความผันผวนสูง หรือโครงการที่มีคนมาชวนลงทุนโดยสัญญาผลตอบแทนที่ดูดีเกินจริง เพราะอาจเป็นกับดักที่จะทำให้คุณสูญเสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์ นอกจากนี้ เดือนนี้คุณอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิด เช่น รถเสีย ต้องซ่อม บ้านมีของเสีย ต้องซื้อใหม่ หรือมีงานเลี้ยงสังสรรค์ที่ต้องใช้เงิน การมีเงินสำรองไว้จึงเป็นสิ่งสำคัญ คนมีเงินสำรองอย่างน้อยเท่ากับค่าใช้จ่าย สาม เดือน เพื่อรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ด้านความรัก บทใหม่ของหัวใจ สำหรับคนโสด ชาวราศีเมษที่ยังโสดอยู่จะพบว่า เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมากในเรื่องความรัก เสน่ห์และพลังดึงดูดของคุณจะอยู่ในระดับสูง ทำให้มีคนสนใจเข้ามาทักทาย และพยายามสานสัมพันธ์กับคุณมากขึ้น คุณอาจพบรักได้หลายกรณี เช่น ในที่ทำงานอาจมีเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าที่แอบชื่นชอบคุณอยู่และเริ่มแสดงออกมาในเดือนนี้ หรือถ้าคุณชอบออกไปพบปะสังสรรค์ คุณอาจได้พบคนที่ใช่ในงานปาร์ตี้ งานสนุกของเพื่อน หรือแม้กระทั่งในคาเฟ่ที่คุณชอบไปนั่งทำงาน ลักษณะของคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ มักจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง มีเสน่ห์ดึงดูด และไม่ชอบเล่นเกมรักมาก พวกเขาจะแสดงความสนใจอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมา ซึ่งตรงกับนิสัยของคุณที่ไม่ชอบอ้อมค้อมเช่นกัน อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังอย่าตกหลุมรักเร็วเกินไป ชาวราศีเมษมักมีนิสัยให้ความรักอย่างเต็มที่เมื่อชอบใครสักคน แต่บางครั้งก็อาจยังไม่รู้จักอีกฝ่ายดีพอ ใช้เวลาทำความรู้จักกันให้ดีก่อน สังเกตพฤติกรรมและนิสัยของอีกฝ่ายในหลายสถานการณ์ เพื่อที่แน่ใจว่าพวกคุณเข้ากันได้จริงๆ การใช้แอปหาคู่หรือโซเชียลมีเดียก็เป็นช่องทางที่ดีในเดือนนี้ คุณอาจได้แมทช์กับคนที่น่าสนใจ และการคุยแชทอาจนำไปสู่การนัดพบกันในชีวิตจริง แต่จงระมัดระวังและใช้วิจารณญาณในการพิจารณา อย่าเชื่อคนง่าย โดยเฉพาะคนที่พูดจาหวานหูเกินไป หรือรีบร้อนที่จะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งทั้งที่เพิ่งรู้จักกัน สำหรับคนมีคู่อยู่แล้ว ชาวราศีเมษที่มีคู่ครองอยู่แล้ว จะพบว่าความสัมพันธ์ในเดือนนี้มีทั้งความหวานชื่นและความท้าทาย ในช่วงแรกของเดือน บรรยากาศระหว่างคุณกับคู่ครองจะอบอุ่นและเต็มไปด้วยความรัก ทั้งคู่อาจวางแผนทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น ไปเที่ยวพักผ่อนสุดสัปดาห์ ไปดูหนัง หรือทำอาหารร่วมกันที่บ้าน ช่วงเวลาเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างความผูกพันและความเข้าใจระหว่างกันมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ในช่วงกลางถึงปลายเดือน อาจมีเรื่องเล็กน้อยที่ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นได้ ปัญหาที่พบบ่อยคือเรื่องการสื่อสารที่ไม่ตรงกัน ชาวราศีเมษมักพูดตรงและไม่อ้อมค้อม ซึ่งบางครั้งทำให้คู่ครองรู้สึกว่า คุณพูดจาหยาบคาย หรือไม่เห็นใจความรู้สึกของเขา ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคู่ครองทำอะไรผิดพลาด คุณอาจชี้ให้เห็นอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่คำนึงว่าอีกฝ่ายอาจรู้สึกแย่ หรือเมื่อคุณเครียดจากเรื่องงาน คุณอาจพูดจาไม่ค่อยดีกับคู่ครองโดยที่ไม่ตั้งใจ สิ่งสำคัญคือ คุณต้องเรียนรู้ที่จะนิ่งสักครู่ก่อนพูด ใช้น้ำเสียงที่อ่อนโยนและเห็นอกเห็นใจมากขึ้น และควรพูดคุยกับคู่ครองเมื่อทั้งคู่มีอารมณ์ที่สงบ ไม่ใช่ในตอนที่กำลังโกรธหรือหงุดหงิด การแสดงความรักผ่านคำพูดและการกระทำเล็กๆน้อยๆ เช่น การโอบกอด การพูดว่ารัก หรือการช่วยเหลือคู่ครองในเรื่องเล็กๆน้อยๆ จะช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแรงขึ้น สำหรับคู่รักที่กำลังคิดจะก้าวไปสู่ขั้นต่อไป เช่น หมั้น แต่งงาน หรือมีลูก เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยเรื่องนี้อย่างจริงจัง อย่าเก็บความต้องการหรือความคาดหวังไว้ในใจคนเดียว ควรเปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมาว่าแต่ละคนคิดอย่างไร มีความพร้อมแค่ไหน และต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ การสื่อสารที่ดีแต่ช่วยให้ทั้งคู่เดินไปในทิศทางเดียวกัน และสร้างอนาคตร่วมกันได้อย่างมั่นคง และมีความสุข โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและความเป็นไปได้สำหรับชาวราศีเมษ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงินหรือความรัก สิ่งสำคัญคือคุณต้องใช้พลังแห่งความกล้าหาญและความมุ่งมั่นที่เป็นเอกลักษณ์ของราศีเมษให้เกิดประโยชน์สูงสุด แต่ในขณะที่เดียวกันก็ต้องฝึกความอดทน การรับฟัง และการพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ความสมดุลระหว่างการกล้าหาญและความระมัดระวัง จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่ยั่งยืน